สิทธิ์เจ๊ไก่ละครับอ่ะดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงสมอเงินนออนุวัฒน์ยิมครับนายกวินเทพบุตรจันทร์สิบแปดปีจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับเสยะเมืองชนคุณอนุวัฒน์พดุงโชตินะครับ ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมครับนักชกในดวงใจนี่แหม ยอดมวยเมืองบุรีรัมย์ซุปตาเลยครับก็คือเจ้าซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้า สถิตินะครับมามีชกมาเจ็ดครั้งชนะสี่แพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ เจ้าไซบอกสิทธิ์เจ๊ไก่ครับนายคนคมสันแก้วเรือนสิบแปดปีจากจังหวัดเชียงราย หัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณคำคงแก้วพิรานะครับแล้วก็มีอาจารย์วิชัยแสนศรีเป็นผู้ให้การสนับสนุนครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสองคงกระพันที่จังหวัดเชียงรายครับนักชกในดวงใจมวยดังครับก็คือเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มสิบสามครั้งชนะสิบแล้วก็แพ้สามครั้งครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับผู้ใหญ่ใจดีครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกขอบคุณเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วนี้ต้องขอบคุณนะครับ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
รูปร่างสูงยาวกว่าพยายามเดินเข้าหาแล้วครับไซบอก เตะขวาเจาะล่างไปครับเจอขวาโต้คืนเอาเตะอีกทีนึงครับ ถีบไว้ก่อนครับไซบอกหรือว่าคมพยัคฆ์กันนะครับคนเดียวกันครับ หมัดขวาจิ้มขวามาเจอเจาะล่างคืนไปครับ นี่ครับโฉบเข้ามาไต่หมัดหนึ่งสองก่อนเลยนะครับแต่ว่าตัวเองก็โดนเจาะล่างเหมือนกันครับสมอเงิน
นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ดาวรุ่งทั้งคู่ครับ ทักทายช่วงล่างนิดนึงนะครับ ทางด้านไซบอก เปลี่ยนชื่อมาใหม่ครับน้ำหนักร้อยเจ็ดถีบทำลายจังหวะล้มไปนะครับสมอเงิน ลูกศิษย์เสียยะเมืองชนนะครับ <laughs> ชั่วโมงนี้นอนวัดยิมก็ถือว่า กลับมาพังงาดยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพชรอนุวัฒน์นี่ก็ไม่ค่อยแพ้ใครครับ สมิงเดชนี่ก็ตัดเชือก อาร์ ดับเบิลยู เอส พักแป๊บ
คลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
พยายามเดินเตะออกเจ็บๆเลยนะครับสอยล่างนะครับลูกของไซบอกนะครับ รูปร่างดีช่วงหลังฟอร์มดีด้วยนะครับไซบอกชนะตลอดเลยครับ ส่วนสมอเงินก็เคยมาโชว์ไว้ในเพชรยินดีแล้วก่อนหน้านี้ไฟต์หนึ่งนะครับ รายนี้เป็นไข่ในหินอีกคนหนึ่งของเซย่าครับมวยดาวรุ่งเห็นชกอยู่ที่โรงเรียนแล้วแหมออกหมัดดีเหลือเกินเขาชกสมัครเล่นมานะครับเซย่าชอบครับเอามาป้านเจอหมัดแล้วตอนนี้ครับมวยที่แหมว่ากันว่าหมัดดีเจอหมัดไปแล้วครับวงในพยายามขวางไว้ก่อนครับสมอเงิน
วันนี้เจอของหนักเลยครับ ไซบอกสิทธิ์เจ๊ไข่ดุเลยครับแหมแล้วก็รูปร่างแกดีด้วยนะครับ แข้งขวาสกัดครับสมอเงิน รูปร่างเห็นชัดเลยนะครับได้ช่วงยาวครับไซบอก แต่ว่าช่วงยาวก็เป้าใหญ่เหมือนกันครับ พยายามจะเดินถีบซ้ายถีบนำทางมาก่อนนะครับ สมอเงินก็ยืนปักหลักกรรมการรพินบอกว่ายกสองแล้วไอ้น้องออก ทู โฟร์ ยู ครับมันต้องดูเดือดเร้าใจหน่อยครับ
มาอาจจะตื่นเต้นครับมาออกช่องใหญ่อย่าง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ รายการใหญ่ด้วยศึกเพชรยินดีโอ้โหแต่ว่าดูครับมาพอกรรมการกระตุ้นเตือนปุ๊บมาโอ้โห สวยครับแข้งนี้สมอเงินอ่านี่ครับอ่าแต่ว่าไซบอกบอกไม่สนครับมาผมไซบอกนะไซบอกมาโดนเททิ้งลงไปก่อนเลยครับไซบอก
ขยับเข้าหาครับเตะขวาเจาะล่างไปครับไซบอก เนี่ยต่างคนต่างเตะครับแม่คิดเหมือนกันเลย อ้าวต่างคนต่างเจาะล่างอีกครับขวาเจาะปุ๊บหลุดเจอแข้งขวาทำโทษแต่ตัวเองมีมีหมัดขวานะครับเตะขวาเตะซ้ายครับเสียบขวามาโอ้ยระวังศอกศอกมาอีกแล้ว
โอ้โห
ศอกมาอีกไหมศอกมาอีกหรือเปล่าครับอืมแยกมาก่อนครับ
มวยแบบนี้ก็มีเสน่ห์ ไปอีกอย่างครับ ไม่ต้องไปจดจ้องกันเยอะครับจังหวะออกอาวุธนี่น่าก็เปิดทั้งคู่ครับ มีโอกาสโดนสวนหล่นทั้งคู่ครับ อ่ะแข้งขวาโอ้ยมาเอาช่วงล่างมีหมัดมาพอมานี่แกมาเป็นชุดเลยนะครับทางด้านไซบอกครับ
โอ้โหดูครับ ว่าอ้าวนี่ครับ โอ้โหของดีเลยครับคู่นี้ขนาดคู่ปิดท้ายของรายการเราครับคู่ที่ห้า นี่ครับโอ้ยขวาบายสมอเงินใส่บอก ดูครับนี่เพิ่งช่วงยกสองครับโอ้โหแต่ว่ารูปเกมนี่แหมเริ่มสนุกแล้วครับอืออ้าวใส่บอกติดชิดไปหมด ถ้าเป็นจระเข้โอ้ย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 มาบอกมีรางวัลนี่โอ้โห โอ้ยมาเอ้าจระเข้ปัญหา สามหมื่น บาทครับและถ้ามีแผลแตก สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับโอ้ยต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียนแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับควรรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เข้มข้นแล้วครับยกนี้ครับยกที่สามครับโอ้โหเกี่ยวไปเหวี่ยงไปครับ ลุยต่อ ไซบอกเอาเจอแข้งมาเจาะล่างครับมีทั้งล่างมีทั้งบนแล้วครับไซบอกเตะขวาขึ้นก้านคอเลยครับเตือนมาตั้งแต่ช่วงต้นยกสามแล้วนะครับลูกการคอของไซบอกครับ สมอเงิน ถึงคอได้อะโดนเสียบมาก่อนครับ ตีคืนได้ไม่ได้ครับยังตีไม่ได้ครับโดนศอกถูหน้าอยู่ครับ
ยกสามเท่านั้นนะครับแหมแต่ออกอาวุธกันแบบนี้ มั่นใจได้เลยว่ามีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงแหละครับ อยู่ที่ว่าใครจะเช็คบินใครครับจะเป็นสมอเงินหรือไซบอกครับอ่ะยืนกันใกล้ๆหลุดมาหลุดโดนนะครับถีบไว้อ่าไซบอกก็ยังเดินเหมือนเดิมครับสมอเงินรอรอสวนมาแกมาเป็นลูกคู่เลยครับเตะขวาต่อยขวาด้วยครับมาพร้อมกันครับ
โอ้ยขออนุญาตแจ้งก่อนดีกว่าครับยังได้ลุ้นรางวัลจากคาทัศน์นะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศน์จะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกครับคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อครับอ่ะและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์แนะนำคาทัศน์นะครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
อ่ะหนึ่งคนเปิดเกมครับอีกหนึ่งคนก็รอดักจังหวะแล้วครับ อืม อ้าวแหมหมัดครับกับแข้งครับ ถีบไว้ก่อนจับได้พยายามจะเทอ้าวไม่ล้มอ่ะไม่ล้มเดินเข้ามาครับไซบอก เตะเตะไม่เตะเอาต่างคนต่างเตะครับหมัดขวาไปครับไซบอก แหมไปชำเลืองมองพี่เลี้ยงบ่อยไม่ดีนะครับอ่าแล้วนี่ครับโดนขวางเอาไว้ครับแทงไม่ถนัดครับ เตะขวาไปครับไซบอกจะเกี่ยวล่างจะเกี่ยวล่างจะเทเอาแหมแล้วไม่ล้มไปเตะเขาตัวเองก้นจำเบ้าเองครับสมอเงิน
โอ้โหคู่นี้นี่จะออกหน้าไหนครับ อ่ะใครใครจะแม่ได้รับการชูมือน่าสนใจมากแม่กระโดดเตะมีหมัดด้วยครับสายบอกอ้าวรัวกำปั้นตั้งกำแพงไว้สมอเงินตั้งกำแพงไว้กรรมการรพินเออเล็งเล็งเอาออกอาวุธได้ไหมแม่ยังออกอาวุธได้มีหมัดด้วยครับล็อกกดมา โอ้โหคู่นี้นี่เจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่เลยครับพักให้น้ำก่อนแป๊บเดียว
ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นอังคารที่ยี่สิบเก้านี้ไปเจอกันครับ สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับอ่ะเรียนเชิญพักพวกพี่เพื่อนฝูงของพี่จิ้มเจเจอุ้ยแต่ว่าตอนนี้ยกสี่ยกสี่เดือดแล้วคุณเอก
อุ้ย
โอ้ยหมัดหมัดครับสมอเงินยกนี้มาเปิดเกมเลยนะครับเอาเดินเจอศอกครับ เจอแข้งมา แล้วยังไงครับล็อกไว้ก่อนครับแต่ยังตีไม่ได้ครับ ต้องกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วครับแหมไปออกลูกกล้ากล้ากลัวไม่ได้ครับเจอหมัดขวามาก่อนครับไซบอกเองก็พยายามเปิดเกมแล้วก็ไม่ ปิดช่องไฟของสมอเงินเหมือนกันนะครับจังหวะเดินจังหวะออกจังหวะชิงก่อนนะครับ
ลูกขวางของไซบอกน่ากลัวเลยนะครับ ถือว่าใช้อ้าวโดนหมัดโดนหมัดหน้าหงายไปเหมือนกันครับสมอเงินพยายามชวนทะเลาะบ้างครับขวางขวางอยู่ไม่อยู่กำแพงตั้งไว้ กรรมการรับพินสอบเหล็กนี่ก็แยกอีกครั้งหนึ่งครับมาเป็นคู่ห้าที่สนุกเร้าใจทั้งคู่นี่ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งเท่านั้นชกมาไม่เยอะครับ
ว่าเชื่อว่าโชว์ฟอร์มอีกนิดหน่อยสร้างกระดูกอีกนิดหน่อยดีแม่วางคู่สำคัญสำคัญต้นรายการได้เลยครับโอ้โหดูมาโอ้โหดู นี่ครับมาอาวุธอาจจะดูใหม่นิดนึงครับโอ้แต่ว่าหัวจิตหัวใจดูครับมาซ้ายหน้าบ่ายซ้ายโอ้ยใส่บอกสมอเงินมาไม่ยอมให้กินฟรีไม่ยอมให้กินฟรีโอ้โอ้โหหลุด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  มาดูครับ โอ้ยมาน้ำเงินดูยิ่งคึกคักคึกคักสมอเงินอย่ารับอย่ารับอย่ารับเยอะดีครับมาจิ้มลำตัวเข้าไปมาอาชีพโอ้ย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 
จบจบไหมครับกรรมการนับแล้วครับมาโดนหมัดแยบกระแทกกรรมการระพินนับไปถึงแปดไหวไหม ไหวไหมสมอเงินยังสู้ต่อมากระโดดเตะเสียหลักครับ
โอ้โหเอาละครับอย่าไปลังเลเซ่โดนสองมาอีกแล้วเสียบคืน โอ้พอเจอจังหวะเป็นรองปุ๊บแกดูขาดความมั่นใจแล้วโดนเสียบดอกนี้เข้าหน้าครับลุกไม่ลุกครับนับก่อนดีกว่าตอนนี้นับก่อนครับ โอ้สมอเงินไหวไม่ไหวครับยกที่สี่หนึ่งนาทีไม่ถึงแล้วนะครับตรงนี้สู้ครับยังสู้ต่อครับ ไซบอกว่ายังไงถีบหน้าซะเลยครับอ้าวเจอศอกครับตัวเองจะต่อยหมัดเขาเหมือนกันนะ
โอ้สถานการณ์ค่อนข้างลำบากเลยครับฝ่ายแดงสมอเงินโดนไปสองนับครับมาจากการบวกแลกกันเนี่ยแหละครับ โอ้โหไซบอกสิทธิ์เจ๊ไก่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจำชื่อให้ดีเลยครับทั้งคู่เลยนะครับอือหือสมอเงินดูเหมือนจะฟื้นน่าจะฟื้นแล้วครับมาจะเอาคืนจะเอาคืน โอ้ยไม่ไหวครับมาใจสู้มากๆแต่ว่าโดนเต็มอีกหนึ่งครั้งครับจบเลยครับโอ้โหยกสี่ยกสี่ครับอือหือวันนี้